สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วิชาวิทยาการคำนวณระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นะคะ เราจะยังสอนนะคะอยู่ในบทเดิมอยู่นะคะ ก็คือบทที่ 1 แนวคิดเชิงคำนวณค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของการพิจารณารูปแบบค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนะคะ เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ ตอนที่ 1 ของสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนนะคะ ว่าวิธีการตอบนะคะที่ถูกต้องต้องตอบอย่างไรนะคะ จากคำถามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ให้นักเรียนมองภาพสินค้าทั้งหมดนะคะ แล้วให้นักเรียนลองช่วยแตกเป็นปัญหาย่อยเพื่อใช้ในการคำนวณราคาสินค้า วิธีการคำนวณนะคะ ให้นักเรียนพิจารณาก่อนนะคะว่าสินค้าทั้งหมดมีอะไรบ้าง เราก็ค่อยๆพิจารณาไปทีละอย่างนะคะ อย่างสมมุติสินค้าประเภทแรกนะคะ ก็คือเป็นครีมอาบน้ำนะคะ ให้นักเรียนสังเกตว่าครีมอาบน้ำจะมีทั้งหมด 2 ลักษณะด้วยกันนะคะ วิธีการนะคะให้เราเขียนนะคะว่าครีมอาบน้ำแบบที่ 1 กี่บาท ครีมอาบน้ำแบบที่ 2 กี่บาทนะคะ เพื่อที่เราจะนำปัญหาย่อยๆเหล่านี้นะคะนำไปรวมกันเมื่อเราคำนวณหาแต่ละแบบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นคำตอบนะคะว่าราคาสินค้าทั้งหมดนะคะ เป็นราคาเท่าไหร่ เรามาดูนะคะว่าสินค้าอย่างที่2นะคะก็คือแก้วนะคะ เราก็เขียนว่าแก้วราคากี่บาท ต่อไปเป็นหนังสือค่ะ ให้สังเกตว่าหนังสือทั้ง2เล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือที่เป็นลักษณะเดียวกันนะคะ เราก็จะรวมเป็นหนังสือกี่บาทนะคะ สินค้าต่อไปนะคะก็คือสบู่ทั้ง2แบบนี้นะคะ มีลักษณะที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นราคาก็อาจจะไม่เท่ากันนะคะ ก็ให้นักเรียนเขียนไว้ว่าสบู่แบบที่1กี่บาท สบู่แบบที่2นะคะกี่บาท ต่อไปเป็นเรื่องของไม้บรรทัดค่ะ นักเรียนก็เขียนในลักษณะเดียวกันเลยนะคะ อย่างที่3ก็คือกรรไกรค่ะ นักเรียนก็สรุปออกมาว่ากรรไกรแบบที่1กี่บาท สำหรับการเขียนนะคะในการแบ่งปัญหาใหญ่นะคะ เป็นปัญหาย่อย เราไม่จำเป็นที่จะต้องหาคำตอบนะคะ เราแค่แบ่งเป็นปัญหาย่อยๆออกมา เพื่อที่จะนำไปสู่การหาคำตอบเท่านั้นนะคะ ต่อไปเรามาเริ่มเรียนนะคะสำหรับเนื้อหาในวันนี้กันค่ะ เนื้อหาในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการพิจารณารูปแบบค่ะ การพิจารณารูปแบบนี้นะคะ เราจะเรียกมันอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นแนวคิดการจดจำรูปแบบค่ะ ซึ่งแนวคิดการจดจำรูปแบบนี้นะคะ เป็นการวิเคราะห์นะคะ ความเหมือนหรือว่าความคล้ายคลึงกันนะคะ ระหว่างปัญหาย่อยที่แตกออกมา เพราะฉะนั้นในกรณีเมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่เป็นปัญหาย่อยที่แตกออกมาจำนวนมากๆ ให้นักเรียนพิจารณาข้อความแต่ละบรรทัดนะคะ ว่าข้อความแต่ละบรรทัดมีข้อความไหนบ้างนะคะ ที่เหมือนกัน นักเรียนก็ขีดเอาไว้นะคะ ว่าข้อมูลนี้เหมือนกันนะคะ เพื่อเป็นการดูแนวโน้มนะคะ ว่าจะใช้ในการแก้ปัญหาต่อไปได้อย่างไรบ้างค่ะ ตัวอย่างนะคะการพิจารณารูปแบบค่ะเดี๋ยวคุณครูนะคะจะมีภาพสุนัขให้นักเรียนดูทั้งหมดนะคะจำนวน 9 ชนิดด้วยกันค่ะซึ่งสุนัขแต่ละแบบนี้นะคะความเหมือนของสุนัขเราจะพิจารณาโดยลักษณะทั่วๆไปก่อนนะคะอย่างเช่นสุนัขมีตาสองข้างที่เหมือนกันนะคะสุนัขทุกตัวไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ไหนก็แล้วแต่ก็จะมีตาสองข้างมีหางและก็จะมีเท้าสี่เท้าเท่าๆกันนะคะเพราะฉะนั้นการพิจารณาในลักษณะนี้จะเป็นการพิจารณาลักษณะโดยทั่วๆไปของสัตว์นะคะหรือว่าในการพิจารณานะคะในรูปแบบของสิ่งของหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นการพิจารณาแบบผิวเผินนะคะก็จะมองเห็นได้ว่าสิ่งนี้เป็นของชนิดเดียวกันนะคะแต่ถ้าสมมุติว่ามีการพิจารณาในรายละเอียดที่ลึกลงไปนะคะอย่างเช่นว่าดวงตาของสุนัขพันธุ์นี้จะมีลักษณะแบบนี้นะคะถ้าเราสังเกตลึกลงไปว่าสัตว์แต่ละประเภทมีดวงตามีใบหูนะคะเป็นลักษณะที่แตกต่างกันก็จะระบุพันธุ์ของสัตว์ได้นะคะแต่ว่าในกรณีที่เป็นการพิจารณารูปแบบนี้นะคะเราจะพิจารณาลักษณะโดยทั่วๆไปนะคะที่สามารถบอกได้ว่าสิ่งเหล่านี้นะคะเป็นสัตว์หรือว่าเป็นสิ่งของแล้วก็เป็นสิ่งของประเภทเดียวกันไหมแล้วก็เป็นสัตว์ประเภทเดียวกันไหมค่ะต่อไปนะคะเรามาดูตัวอย่างที่2กันนะคะสำหรับในเรื่องของการพิจารณารูปแบบค่ะ สำหรับตัวอย่างนี้นะคะจะมีให้นักเรียนดูทั้งหมด3รูปแบบด้วยกันนะคะภาพที่1ก็จะเป็นภาพของรถยนต์ค่ะภาพที่2นะคะจะเป็นภาพของจรวดค่ะภาพที่3นะคะจะเป็นภาพของเครื่องบินค่ะถ้านักเรียนสังเกตนะคะ3รูปแบบนี้นะคะอาจจะยังมองไม่ออกนะคะว่ามีรูปแบบอะไรที่เหมือนกันนะคะทั้ง3รูปแบบนี้นะคะเป็นพาหนะที่สามารถเคลื่อนที่ได้นะคะแล้วก็มีลักษณะนะคะเหมือนกันลักษณะเหมือนกันอย่างไรนะคะเดี๋ยวนักเรียนลองดูตัวอย่างประกอบนะคะ จะสังเกตได้จากรูปภาพของเส้นประนะคะเส้นประที่ขึ้นให้นักเรียนดูนะคะจะเป็นลักษณะรูปร่างนะคะโดยการเปรียบเทียบของยานพาหนะพวกนี้นะคะก็คือจะมีด้านโค้งด้านหน้าเหมือนกันนะคะแล้วก็ตรงช่วงของกลางพาหนะนะคะก็จะเป็นพื้นที่โค้งเพิ่มขึ้นมานะคะที่สามารถบรรจุให้คนเข้าไปอยู่ได้นะคะแต่ในกรณีของจรวดนะคะก็จะมีวัตถุอะไรที่สามารถใส่เข้าไปได้ด้านในนะคะสังเกตว่าตรงกลางนะคะก็จะมีส่วนโค้งเพิ่มขึ้นมาต่อไปนะคะเรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งกันค่ะในเรื่องของการพิจารณารูปแบบค่ะ สำหรับตัวอย่างนี้นะคะก็จะมีลักษณะของสิ่งของทั้งหมด 3 อย่างด้วยกันค่ะเราจะเริ่มจากด้านซ้ายก่อนนะคะก็คือจะเป็นเรือถีบนะคะหรือที่เราเรียกว่าเรือปั่นค่ะภาพด้านบนนะคะจะเป็นเครื่องออกกำลังกายแบบปั่นนะคะต่อไปภาพสุดท้ายนะคะจะเป็นภาพของจักรยานค่ะนักเรียนลองช่วยกันคิดสิคะว่า3ภาพนี้นะคะมีรูปแบบอะไรนะคะที่มันเหมือนกันรูปแบบที่เหมือนกันนะคะของสิ่งของทั้ง3ชนิดนี้นะคะก็คือเครื่องออกกำลังกายแบบปั่นนะคะก็จะมีส่วนที่ไว้ใช้ปั่นหรือว่าใช้ถีบเหมือนกันนะคะส่วนเรือปั่นก็จะมีส่วนที่ใช้ปั่นเหมือนกันและจักรยานแน่นอนค่ะต้องใช้การปั่นนะคะจึงจะทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้ เพราะฉะนั้นเราสามารถสรุปได้ว่าของทั้ง3อย่างนี้นะคะมีสิ่งที่เหมือนกันก็คือสามารถปั่นได้เหมือนกันนั่นเองค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับการเรียนในเรื่องของการพิจารณารูปแบบหวังว่านักเรียนจะเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะคะงั้นตอนนี้เดี๋ยวเราไปทดสอบความรู้ความเข้าใจของเรากันนะคะในการทำแบบฝึกหัดตอนที่2กันค่ะว่าแบบฝึกหัดวันนี้นะคะต้องการให้นักเรียนทำอะไรบ้างค่ะเรายังอยู่ในเรื่องของสินค้านะคะเหมือนกับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะก็คือในเรื่องของการรวมสินค้านะคะว่าสามารถรวมได้ทั้งหมดกี่บาทให้นักเรียนอ่านโจทย์ให้ดีๆก่อนนะคะก่อนที่นักเรียนจะลงมือทำเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดในการทำแบบฝึกหัดนะคะให้นักเรียนนะคะพิจารณาข้อมูลที่จำเป็นนะคะต่อการคำนวณต่อไปนี้แล้วทำเครื่องหมายนะคะวงกลมไว้ล้อมรอบนะคะข้อความที่ปรากฏขึ้นซ้ำๆกันในทุกรายการให้นักเรียนสังเกตนะคะคำว่าข้อความที่ปรากฏขึ้นซ้ำๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูจะมีข้อความให้นักเรียนนะคะจากนั้นข้อความไหนบ้างนะคะที่ซ้ำกันในแต่ละข้อก็ให้นักเรียนวงไว้นะคะว่าข้อความนี้เป็นข้อความที่ซ้ำกันโจทย์นะคะบอกว่าให้นักเรียนนะคะพิจารณาข้อความที่เกิดขึ้นซ้ำๆแล้ววงกลมล้อมรอบนะคะสำหรับข้อที่1นี้นะคะก็จะเป็นวิธีการคิดในการคำนวณนะคะหาว่าเราจะต้องจ่ายเงินค่าครีมอาบน้ำนะคะในแบบที่1กี่บาทนะคะข้อที่2จำนวนครีมอาบน้ำแบบที่2แล้วก็คูณด้วยราคานะคะซึ่งวิธีการในการที่จะคำนวณทางคณิตศาสตร์นะคะถ้าเราอยากรู้ว่าสิ่งของชิ้นนี้นะคะที่เราซื้อมาเราจะต้องจ่ายเงินทั้งหมดเท่าไหร่นะคะวิธีการก็คือเราจะต้องนำจำนวนของสินค้านะคะคูณด้วยราคาสินค้านะคะแล้วสินค้าชนิดนั้นนะคะต้องมีราคา เท่าเท่ากันนะคะ จึงสามารถนำมาคูณกันได้ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อความทั้งหมดนี้นะคะ ให้นักเรียนพิจารณาเลยค่ะ แต่ละข้อว่าข้อความใดบ้างนะคะที่ซ้ำกัน สมมุติว่าข้อความนะคะในบรรทัดที่1นะคะก็คือจำนวนครีมอาบน้ำนะคะ แบบที่1คูณด้วยราคาครีมอาบน้ำแบบที่1ต่อมาข้อที่2นะคะจำนวนครีมอาบน้ำแบบที่2คูณด้วยราคาครีมอาบน้ำแบบที่2เพราะฉะนั้นข้อความที่ซ้ำกันนะคะ นักเรียนจะต้องพิจารณาทั้งหมดเลยนะคะ ว่าข้อความทั้งหมดนี้นะคะ มีข้อความอะไรบ้างที่ซ้ำกัน อย่างเช่นข้อ 1 กับข้อ 2 ข้อความที่ซ้ำกันก็เป็นเรื่องของจำนวนนะคะคำว่าจำนวนซ้ำกัน หรือถ้าเราสังเกตเพิ่มเติมนะคะ ในทุกๆบรรทัดเลยจะมีคำว่าจำนวน นักเรียนก็วงกลมไว้นะคะ ว่าคำว่าจำนวนเป็นคำที่ซ้ำกันในทุกๆข้อ ส่วนด้านหลังคำที่ซ้ำกันนะคะ ก็เป็นคำว่าราคา เพราะฉะนั้นให้นักเรียนนะคะ พิจารณานะคะว่ามีข้อความอะไรอีกบ้างนะคะ ที่ซ้ำกันนะคะในทุกๆประโยค เพราะฉะนั้นข้อมูลที่ให้นักเรียนพิจารณานะคะ ก็จะเป็นข้อมูลนะคะในการคำนวณทั้งหมดเลยค่ะ ว่ามีข้อความอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีเฉพาะเป็นสินค้าที่เราทำการแบ่งเป็นประเด็นย่อยไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องค่อยๆคิดนะคะสำหรับข้อมูลนี้นะคะ ก็เป็นข้อมูลที่ต้องพิจารณาร่วมกับเมื่อสักครู่นี้นะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นโจทย์ข้อเดียวกันนะคะ แต่ว่าคุณครูเขียนไว้หน้าเมื่อสักครู่ไม่พอนะคะ ก็คือจึงมาต่ออีกหน้าหนึ่งเพราะฉะนั้นอย่างเช่น ข้อความด้านหลังอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ จะเหมือนตรงคำว่าจำนวน แล้วก็มีคำว่าราคานะคะที่เหมือนกันส่วนมีคำอื่นๆอีกนะคะ ที่มันซ้ำกัน เพราะฉะนั้นก็ให้นักเรียนวงกลมให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนคำเฉลยนะคะ คุณครูก็จะนำมาเฉลยในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้นะคะ และขอให้นักเรียนตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ ขอให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดได้ทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ